ครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับผมจะมา unboxing เจ้ารูบิก ฉี X-Man Tornado นะครับผมก็เป็นรูบิกที่แบบผมสั่งมานะครับก็ตอนแรกว่าจะไม่ได้สั่งมาแหละแต่ว่าลองสั่งมาดูนะครับ ก็ <laughs> คือว่ามันผมสั่งผิดคนดู ผมจะสั่งรุ่น ไออันเนี้ยมาไอรุ่นท็อปมันอะแต่ผมกดสั่งผิดคนดู ก็เลยได้รุ่นนี้มานะครับ ก็เป็นรุ่นอันดับที่อันดับที่หนึ่งเลยนะก็คือรุ่นไก่สุดอะรุ่นที่ไม่ดีสุดนะขออนุญาตแกะแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาเปิดในในกล่องมันมีอะไร let's go โอ้ยเดี๋ยวกล่องเบี้ยวหมดครับ เปิดเกาะครับ เปิดกล่องมาก็จะเจอเป็นเป็นแบบนี้นะครับ เป็นกล่องสองกล่องนะครับ อันนี้ตัวรูบิกก็เอาไว้ก่อนนะ อันนี้ผมเพิ่งจะมาเปิดเลยนะ คือแกะขยะซีลออกแล้วก็เพิ่งจะมาเปิดกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างอ่ะแกะออกมาครับ ก็จะเป็นกล่อง Mystery Box ของ ของเขานะครับผม X-Man Tornado นะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อย่างที่หนึ่งไป let's go อ่าผมหยิบขึ้นมาได้อย่างที่หนึ่งเขาก็ให้เป็นการ์ดก่อตั้งหรือว่าเกี่ยวกับการก่อตั้งของฉี X-Man Tornado นะครับ ว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไงเอ่อ X-Man Tornado Design เนี่ยมันได้มาจากไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ช่างมันเราก็ไม่รู้นะครับ ต่อไป ก็คือใครที่ซื้อรูบิกรุ่นนี้ไปนะครับไอสมุดเล่มนี้นะครับ หรือว่าใบนี้นะครับ ควรอ่านให้แน่ชัดนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบของรูบิกนะครับ ก็ได้ไปแล้วอ่านด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าโยนทิ้งแบะโยนไปโยนไปนู่นพิ้วไปเลยนะ ไม่ใช่นะ เราต้องอ่านด้วยนะครับอ่าแล้วอันที่ต่อไปนะครับ ผมก็จะเป็นนี่เลย เป็นเป็นผ้าเช็ดนะครับ เป็นผ้าเช็ดแว่นอะไรประมาณนี้นะเออ ก็แล้วต่อไปนะครับนี่ไฮไลท์เลย อันนี้อย่าหายนะครับ เป็นที่ปรับแม่เหล็กนะครับสำหรับเจ้าฉี X-Man Tornado นะครับ ก็มันจะเป็นเหมือนปากแบนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราเอาไปจิ้มที่แม่เหล็กนะครับ แล้วปรับมันก็ปรับได้เลยนะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็นนี่นะครับ ถุงไอถุงอันเนี้ย เอ่ออะไรวะ ถุงผ้านะครับ แต่ว่าไม่ใช่ผ้าเออมันเป็นถุงใส่รูบิกอยู่ผมขอแกะแกะให้ดูนะครับ โอเคไป let's go โอเคนี่นะครับ ผมก็จะเป็นแบบถุงผ้านะครับ ก็สวยงามมากๆเลย เออ แต่มันไม่ใช่ผ้านะคนดูมันเป็นเหมือนพวกหนังพวกแบบ เคยเห็นเบาะโรงพยาบาลไหมเอออย่างนั้นแหละคนดูไม่ได้บอกอะไรนะมันคือเบาะโรงพยาบาลจริงๆมันไม่ใช่เนื้อผ้านะคนดูดูใกล้ๆเด็กมันไม่มีแบบขุยผ้าไม่มีอะไรนะถือว่าดีนะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันเลย let's go และสั่งสุดท้ายก็จะเป็นไอ้เจ้านี่เลยนะครับ ก็จะเป็นเออเป็นคู่มือการเล่นนะครับ ก็ไม่ต้องไปดูอะไรมากก็ ซี เอฟ โอ พี เอฟ คิว แอล อะไรประมาณนั้นเราก็ไม่ต้องการเล่นไปละโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่นู่นเลยดีกว่า ไปว้าวกันไปเลยฟึบ
และนี่นะครับก็จะเป็นรูบิกอ่ะขออนุญาตกล่องทิ้งไปก่อน และนี่นะครับก็จะเป็นรูบิกฉี X-Man Tornado นะครับผมที่ผมสั่งมานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง let's go
โอ้โหโอเคนะครับไปเดี๋ยวเราไปเปิดกันดูกันเลยดีกว่า let's go นะครับผมไปโอ้โหเปิด เปิดไงวะเนี่ยอ๋อมันเป็นแม่เหล็กนะครับ ให้ทุกคนมันดูนะมันเป็นแม่เหล็กนะครับตรงหัวตรงนี้ขอจะไม่ปิดโชว์แล้วนะเพราะขี้เกียจเปิดนะแล้วก็จะมีโลโก้ X-Man นะ นี่ อุ้ยพอแกะกล่องรูบิกออกมาเหมือนรูบิกจะมีตำหนิแล้วครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ตรงเนี้ยนะ อ๋อไม่ใช่คนดูขออภัย มันเป็นทุกมุมเลยอ่ะ มันเป็นอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนื้อรูบิกชิ้นรูบิกแกะออกมาตอนแรกเลยคือแบบน้ำยาเยอะมากนะครับ ขออนุญาตเช็ดน้ำยาก่อนนะเห็นไหมโอ้โหน้ำยาเยอะมากเลยขออนุญาตเช็ดน้ำยาก่อนนะครับไป let's go
โอเคนะ ตอนนี้เราก็ได้เช็ดน้ำยาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูว่ามันก็หายไปบ้างแล้วนะ คือตอนแรกที่ผมจับเลยนะรูบิกลูกนี้คือมันค่อนข้างที่จะมีความเบามากเลยนะ มาด้วยน้ำหนักแค่ เออหกสิบกว่ากิโล เอ้ยหกสิบกว่ากรัมหกสิบกว่ากิโลกรัมบ้าไปแล้วนะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบนะครับ เขาบอกว่าไซส์มันแค่ห้าสิบห้าจุดห้าห้ามิลนะครับห้าสิบห้าจุดห้ามิลนะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับแกน Monster Go ที่เรารีวิวไปนะครับว่า ขนาดมันจะแตกต่างกันไหมนะ เอ้ย เล็กกว่าหน่อยนะ เออ เล็กกว่านะคนดูดูจะเล็กกว่านิดนึงนะ เออ แต่มาดูเรื่อง เนื้อผิวรูบิกกันโอกระตุก เนื้อผิวรูบิกนะครับ ออกมาได้เป็นเนื้อผิวแบบเงานะครับ แต่ว่าไม่ใช่แบบว่าเหมือนพวกเอ่อไออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะลืมละ มันเป็นเนื้อแบบเงานะครับ แต่ว่าไม่ใช่แบบ เอ่อ นั่นแหละไอ้นั่นแหละของแกนะ ไม่ใช่เนื้อผิวของแกนะ แกมันจะแบบดีกว่านะเออ ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะโคตรคุ้มมากเลยนะเขาดู ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ แค่นั้นแหละ ผมก็มารีวิวให้ดู เอ้ย ผมมาแกะกล่องให้ดูนะครับ unboxing แต่เดี๋ยวเราจะมีคลิปเอ่อรีวิวอีกทีหลังนะ ขออนุญาตไปปรับตัวลองหมุนลองอะไรดูก่อนนะครับ ส่วนเจ้ารูบิกลูกนี้นะ ก็แบบ โอ้พอจับลูกนู้นแล้วมาจับเรื่องนี้มันแบบคนละน้ำหนักกันเลยอะ คือว่าสองลูกนี้นะ ไอ้ลูกนู้นอ่ะจะเบากว่ามากเลยนะครับ อันนี้เก้าสิบกว่ากรัม อันนี้หกสิบกว่า คือแบบเบากันมากเลย โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ไปด้วยกันแบบบอกลาเจ้า X-Man Tornado ไป let's go.